กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักทุกท่าน สถานีวิทยุ ร้านค้านายอดิเทพธานี ซึ่งตั้งอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดศูนย์หนึ่งทับสองแปด ถนนประชาอุทิศ ตำบลพระธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร สี่หมื่นเจ็ดพัน สืบเนื่องมาจากเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากถนนคนกล้า หรือ ถนนประชาธิปไตย ตามที่ผมได้เจอภาพข่าวทางด้านสื่อทีวี ที่ลาดหลุมแก้ว มีการปราบจราจร โดยใช้ รถฉีดน้ำแรงดันสูง มีการเข้าไปทำลายข้าวของ ของการสื่อสารโทรคมนาคมแห่งประเทศไทย ที่จังหวัดปทุมธานี ลาดหลุมแก้ว ฟังดีๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เรื่องนี้ ถ้าเราจะเอา เอาในที่นี้ก็คือ มีการซ่อมบำรุง รับรองว่า มีการใช้จ่ายเยอะ แล้วทีนี้ ผมก็เลยบอกว่าแค่ผมพูดขึ้นมานิดเดียว เอาความฉลาดและหลักแหลม แค่ เอาบริษัทใดบริษัทหนึ่งมาวางอุปกรณ์ แล้วก็เปลี่ยน ให้มาลงทุนด้วย ในราคา เจ็ดสิบ กับ สามสิบ ก็คือชาวต่างชาติไม่สามารถที่จะมาลงทุนเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ก่อนหน้านั้น ชาวต่างชาติลงทุนไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โดยมีผู้จัดการเป็นชาวต่างชาติ ส่วนผมชื่อโอลิเวอร์ <coughs> ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ส่วนคนที่ชื่อโอลิเวอร์ก็คือเป็นคนไทยนะครับ เป็นคนไทยนะครับ แล้วทีนี้ เมื่อเสร็จจากลาดหลุมแก้วแล้ว ขอให้ประชาชนคนไทยฟังดีๆนะครับ นี่คือการสื่อสารโทรคมนาคมแห่งประเทศไทย ผมได้บอกให้เอา บริษัทที่ ประเทศใดประเทศหนึ่งก็ได้เข้ามาลงทุนก็คือเปลี่ยนอุปกรณ์ให้หมด อุปกรณ์ที่ใกล้เคียงกันเอาง่ายๆว่า ไม่ว่าจะเป็นของปลอมของปลอมก็สามารถใช้ทนทานได้ บางทีของแท้ก็ไม่ทนทานเท่าของเทียมหรือของปลอม อย่าลืมนะครับ แล้วทีนี้ ให้ท่านฟังดีๆเมื่อมีบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ได้ล่วงรู้ข้อมูล เขาเรียกว่าอะไรครับ เฉดหัวคนบางคนออก ยกตัวอย่างเช่น คนที่นั่งพูดอยู่ที่ร้านค้านายอดิเทพธานี ซึ่งเรียนจบตัวนี้มาโดยตรง ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า มาร์คซักเคอร์เบิร์กเป็นคนเขียนหนังสือให้ผมอ่าน นายเนลสันแมนเดลาเป็นคนเขียนหนังสือให้ผมอ่าน ขอให้ประชาชนคนไทย จงใคร่คิดและไตร่ตรองไว้ดีๆ ในเรื่องนี้ ท่านอย่าลืมนะครับอย่าได้นิ่งนอนใจ แล้วมีอีกกรณีหนึ่ง กรณีที่พนักงานของ โรงสีข้าว โรงสีข้าว ของ ศรีสกลพลาซ่า ปฏิบัติงานดี ทำงานดี ตอนเที่ยงจะไม่มีการจำหน่ายข้าว อย่าลืมนะครับ ท่านอย่าได้ไปตอนเที่ยง แล้วทีนี้มีสายลึกลับ สายลึกลับเข้ามา บอกว่าเอาออกไปได้แล้วคนแบบนี้ สายลึกลับโทรเข้าไปที่ โรงสีข้าวศรีสกลพลาซ่าคือทางจังหวัดสกลนคร แล้วมีคำพูดหนึ่ง ผมบ่ได้เฮ็ดหน้าครับผมมีหน้าธงใหญ่ครับ หน้าธงใหญ่ก็คือก็คือนาแปลงใหญ่ๆก็คือโรงสีข้าวศรีสกลพลาซ่า ที่ตัวข้าพเจ้าเองไปซื้อกินไปซื้อกินไปซื้อรับประทาน อย่าลืมนะครับ แล้วก็อยากจะให้เป็นดั่งคำพูด คนกลุ่มนี้บุคคลกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มคนที่เขาเรียกว่า พยายามที่จะดันตัวเองเข้าไปอยู่ใน สภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ พยายามจะทุบทุบโต๊ะเก้าอี้เลื่อยขา ตั้งแต่เมื่อปีสองแปดเป็นต้นมา จนทำให้ประเทศไทยละสัมละสาย จนเท่าทุกวันนี้ ขอให้ประชาชนคนไทย จงพินิจพิจารณาดูดีๆนะครับลูกหลานของเราจะอยู่กันยังไง ยังจำคำผมได้ไหมครับ ผมอดิศักดิ์ ธานีเนียมสั่งฆ่าประชาชน อยู่ที่ทางจังหวัดอุดรธานี โดยใช้สิทธิและอำนาจหน้าที่ ทางด้านที่ผมเรียนมาถึงผมจะไม่ได้อะไรสักอย่าง จากคณะกรรมการของทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช แม้กระทั่ง หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรแต่ผมก็สามารถเอาหลักฐานที่ผมเรียนจบมา ก็เบอร์ก็คือ ก็คือนะครับไม่ใช่เบอร์นะครับ ก็คือ ใบรับพระราชทานปริญญาบัตร ที่ผมมีมา ได้มาด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี นี่คือเรื่องจริงนะครับจากกรณีลาดหลุมแก้วไล่มาเรื่อยๆแล้วทีนี้ มาถึงที่ปรึกษา ในเรื่องต่างๆในด้านต่างๆยกตัวอย่างเช่น คดียูเนียนคลองจันทร์ ก็คือคดีของ กลุ่มคนบ้านเอื้ออาทรหรือว่าคนจนเรา เมื่อมีการเปลี่ยนผู้ลงทุน แล้วทีนี้ ให้ท่านลองคิดดูดีๆผมเปิดบริษัททั้งหมด แปดพัน บริษัท เปิด แปดพัน บริษัทโดยมีพนักงานเป็นคน ต่างชาติทั้งหมดแต่ต่างชาติก็ต้องจ้างคนไทย โดยมีการยื้อแย่ง ในเรื่องของคำพูดและทางด้านเอกสารต่างๆนานา ขอให้ท่านจำไว้ดีนะครับ แล้วทีนี้ มาถึง คดี พรีเมียร์ลีกหรือว่าบาเคพรีเมียร์ลีกหรือว่าโลโก้ ให้ประชาชนคนไทย ลองนึกคิดดูดีๆนะครับ จากการที่ผมเคยเป็น ผู้เขาเรียกว่า ผู้ช่วย ผู้ฝึกสอนโค้ช ของประเทศอังกฤษ ยกตัวอย่างเช่นนี่คือเรื่องจริงนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับคำว่ายกตัวอย่างนะครับ ที่ปรึกษาของประเทศอังกฤษฟุตบอลล่าสุด ที่ เตะกันล่าสุดนี้ เมื่อได้ความรู้จากผม เฉดหัวผมออกมาอีก แต่ปัจจุบันนี้ผมยังเป็นที่ปรึกษาของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ ของนักเตะลิเวอร์พูล และก็เป็นผู้จัดการลิเวอร์พูล โดยผมจะถือเอา สโมสรลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ใหญ่อันดับหนึ่งในทางด้านการบริหารงาน แล้วทีนี้ ในการเข้าไปตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็น บริษัททั้งหมด แปดพัน บริษัท จะไม่มีการเข้าไปถือหุ้น ใดๆทั้งสิ้น โดยกลุ่มคนบุคนี้กลุ่มคนเขาเรียกว่ากลุ่มคนจำนวนนี้หรือว่าบุคคลจำนวนนี้ เป็นกลุ่มคนที่ เขาเรียกว่า พวกเห็บหมา อย่าลืมนะครับ
และทีนี้ มาในเรื่องของบัญชีลูกหนี้ของประเทศไทย บัญชีลูกหนี้ภายนอกภายใน ภายนอกก็คือภายใน ภายนอกก็คือบัญชีที่เราเป็นหนี้ชาวต่างชาติ ตั้งแต่เมื่อปีสองแปดเป็นต้นมา เราได้ก่อการปฏิวัติทำการปฏิวัติมาหลายครั้ง แต่ไม่เคยนึกถึงคำว่าสิทธิบัตร ลิขสิทธิ์ ที่ต่างชาติเอามาวาง วางไว้ในที่นี้ก็คือหนึ่งยกตัวอย่างเช่นตู้ เอ ที เอ็ม หรือแม้กระทั่ง ธนาคาร ธงชาติ ล่าสุดมีการเผาธงชาติองค์การยูนิเซฟหรือว่าองค์กรยูนิเซฟโลก ก็คือ
ประธานคนก่อนนั้นก็คือนายเนลสันแมนเดลาหรือว่านาย ท่านโคฟี่อนันต์ ปัจจุบันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือนายบันคีรีมูล ประเทศเกาหลีท่านอย่าลืมนะครับอย่าได้นิ่งนอนใจ แล้วในเรื่องนี้ให้ท่านคิดดูดีๆมีกลุ่มคนบางคน ได้กินเล็กกินน้อย อร่อยนักอร่อยหนาเขาเรียกว่าอะไรครับไปที่ไหนมีเมียอยู่ตรงนั้น แล้วทีนี้ถ้าผมจะไล่ออกผมก็ไล่ออกได้ อย่าลืมนะครับ ผมเคยไล่ออกไปครั้งหนึ่งแล้ว นี่คือเป็นการตัดสินใจโดย เบ็ดเสร็จของผู้จัดการ หนุ่มที่จบจาก ทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อย่าลืมนะครับ การเป็นหนี้ มันทุกข์ทรมาน แล้วทีนี้กลับเข้ามาบ้านเอื้ออาทรหรือว่าหมู่บ้านคนจน ที่อยู่ภายในประเทศไทย มีมาก จำนวนหลายร้อยโครงการ มีการโละโครงการก็คือโละโครงการหมายถึง โละเงินที่เราเป็นหนี้ ไม่มีเงินจำนวนที่จะไปผ่อน บางคน เป็นนายหน้า แต่ไม่ได้จดทะเบียน ผมให้ไปจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป เมื่อมันเป็นปัญหาลูกหนี้เกี่ยวกับการเงินภายในประเทศไทย เป็นห่วงโซ่อาหาร เป็นห่วงโซ่ไปหมดทั่วทุกโลกอ่าเขาเรียกว่าทั่วทุกหย่อมหญ้าภายในโลกนี้ ถ้าเงินประเทศไหนฝืดเคืองเงินเฟ้อ อัตราเงินการใช้จ่ายอัตคัด จะทำให้เศรษฐกิจโลกของเราย่ำแย่ ประเทศไทยของเราเคยผจญมาแล้วเคยเจอมาแล้ว มาตั้งแต่กรณีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม น้ำท่วมนิคมอุตสาหกรรมอยู่ที่ หนึ่งลาดกระบังสองสมุทรปราการ แม้กระทั่งที่มันผ่านมาน้ำท่วม เราก็ได้หาสาเหตุกันเรียบร้อยแล้วว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ขอให้ประชาชนคนไทย จำผมไว้ให้ดีนะครับ ประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่เศรษฐกิจย่ำแย่ เศรษฐกิจตกต่ำเศรษฐกิจถดถอยเกิดจากการบริหารงานของกลุ่มคนบางคนที่ไม่เข้าใจในการบริหารงาน ผมเคยบอกแล้วว่าพูดคนเดียวฟังคนเดียว แล้วเก็บไปพิจารณาไว้ให้ดี ไม่ใช่ว่า จะมาพูดแบบอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรพูดง่ายๆว่า ขออนุญาตครับท่านประธานประท้วงขออนุญาตครับท่านประธานประท้วงอย่างนี้มันไม่เอาไม่เอานะครับ แล้วทีนี้ในการที่เรา ยกหนี้ยกหนี้ในที่นี้ก็คือไม่ได้โละนะครับ ยกหนี้ในที่นี้ก็คือ เอาหนี้ของบ้านเอื้ออาทรขึ้นมา
เราโละเรียบร้อยแล้วครับ เป็นการใช้จ่ายคือให้เช่าภายในประเทศไทย เดือนละห้าร้อย จะไม่มีการซื้อขาย เดือนละห้าร้อยภายในประเทศไทย อย่าลืมนะครับนี่เป็นข้อตกลงกันภายใน ภายในคนที่เช่าซื้อก่อนหน้านั้น ให้ท่านลองคิดดูดีๆนะครับ เราจ่ายค่าเช่ารายเดือนก็คือเช่าซื้อ สองพันเจ็ดร้อย ตกทั้งหมด แปดแสนสอง แปดแสนสอง แต่ที่ดินแค่ยี่สิบสามตารางวายี่สิบเอ็ดตารางวา เราต้องมีการเลาะมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันหลายมือจนทำให้เกิดปัญหา แล้วที่หนักเข้าหนักสุดตัวผมไม่อยากจะพูดมากหรอกนะครับ ดอกครับดอกครับมันหมายถึง เป็นภาษาไทยก็ได้เป็นภาษาอีสานก็ได้ เนื่องจากสืบเนื่องมาจาก ในหลวงองค์ภูมิพลของเราสิ้นพระชนม์ลง องค์ราชินีสิบสองสิงหา อยากจะถามว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้ามีพระอนุไหม แล้วก็สืบเนื่องมาจาก การสืบทอดอำนาจของราชวงศ์จักรีแต่ เราคนไทยยังยกย่องแล้วก็บูชารักชาติเขาเรียกว่ารักชาติศาสตร์กษัตริย์ แต่จะปกครองในระบอบประธานาธิบดี เพื่อที่จะให้ง่ายแล้วก็สะดวกในการบริหารประเทศชาติ และให้ท่านลองคิดดูดีๆนะครับ คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่บริหารบ้านเมืองไม่ได้ บริหารไม่ได้เรื่องจนทำให้เกิดเรื่องราว มากมายเขาเรียกว่าใช้เส้น ในเรื่องต่างๆนานา ผมเคยพูดให้ประชาชนคนไทยฟัง ในเรื่องการจัดเก็บภาษี
โดยมีกลุ่มคนบางคนที่อยู่ทางจังหวัดอุดรธานี ได้ก้าวเข้าไปอยู่ที่ สัมภากรทางจังหวัดอุดรธานี พ่อผมชื่อนายสนองธานีเนียมวงเล็บแซ่ลิ้มกลับไปกลับมา ไม่ไว้ใจกลุ่มคนนี้กลุ่มคนบุคคลจำนวนพวกนี้เพราะว่า เป็นกลุ่มคนที่ไม่น่าไว้ใจ จนทำให้เกิดเท่าทุกวันนี้ ท่านลองคิดดูดีๆนะครับผมถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้ว วกกลับเข้ามาที่การติดตั้งเคเบิลหรือการ เขาเรียกเขาเรียกว่า สมาคมเคเบิลภายในประเทศไทยแล้วก็สืบทอดไปถึงสิทธิบัตร ลิขสิทธิ์ในเรื่องต่างๆของเพลง เมื่อนายมงคลคูสกุล หรืออดีตสจมงคลคูสกุล รู้จัก นาย นายอะไรครับ นายสอน มาซื้อบ้านผมอยู่ที่บ้านเลขที่เก้าสิบสามหมู่สอง บ้านกอยตำบล หนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีตอนนี้ผมเกิดคดีขึ้น บ้านผมได้จำหน่ายไปอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น เพื่อที่จะต่อสู้คดี ให้ท่านลองคิดดูดีๆนะครับ นายสอน รู้จักนายมงคลคูสกุล แล้วทีนี้นายมงคลคูสกุลเคยเกือบโดนผมต่อยครั้งหนึ่ง เกิดจากสาเหตุอะไรครับ เนื่องจากเงินเดือนออกมาไม่เป็นปกติ เคยออกวันที่หนึ่งแต่ลูกน้องบอกว่า ไอ้ห่ามันออกไม่ตรงเวลาจะให้กูทำยังไง มันไม่ได้ครับ เสมียนคนเก่าหรือว่า ผู้จัดการฝ่ายบริหารบุคคล บอกแล้วว่าพี่ตังไม่ออกนะรออีกสองวัน เคยออกวันที่หนึ่งไปออกวันที่สิบ จะไปยกยอดคล้ายๆกับผมทำงาน ทางด้านเขาเรียกว่าก่อสร้างมันไม่ได้ อยากจะซื้อรถพวกผมก็อยากจะได้เมื่อทำงาน บางคนผมยังบอกเลยว่าเฮ้ยมึงอย่าเล่นมากนะเว้ย ให้มึงไปซื้อที่ไร่ที่นาไว้ดีกว่าเว้ยสักไร่เงินแสนหนึ่งแสนสองอ่ะ เข้าใจหรือเปล่านะ แล้วไม่ต้องมาคิดต่อนะครับใครที่เป็นผู้ต้องขังประเภทที่ว่ารู้จักนักมวยมาก ผมก็รู้จักเหมือนกันครับแสนหนึ่งลูกสำรองแสนสองลูกสำรองผมดูมวยมาตั้งแต่ช่องห้า จนได้เกิดปัญหา ในเรื่องต่างๆนานา ท่านยังจำได้ไหมครับ อ อดีตข้าราชการทหาร ทรงชัยรัตนสุบรรณ แต่ก่อน เปิดช่องห้าเจอทรงชัยรัตนสุบรรณ ถ้าคุณเป็นคนใหญ่คนโตของบ้านเมืองขนาดนี้ อะไรมันจะเกิดครับ ย้ายไปอยู่ช่องสิบเอ็ดช่องเก้าช่อง ที ไอ ที วี ช่องห้าช่องสาม ย้ายไปย้ายมานี่คือในเรื่องของ สิทธิบัตร ตัวนักมวยนะครับ ผมขออนุญาตพูดแค่นี้นะครับคำว่าตบหัวและลูบหลัง แล้วผมจะขอเสริมสุดท้าย ในเรื่องที่เป็นหนี้ อย่าลืมนะครับหลักฐานมีพยานประจักษ์มี กฎหมายมึงเขียนไว้ใต้ส้นตีนกูเหรอ ฮะ กูอยากขึ้นไปอยู่ ไปหาผู้พิพากษา ไปเจอไอ้โจทก์กูแบบนี้หรือลูกความกูแบบนี้ อย่าใส่กับมือผมนะครับได้ เพราะว่าผมเข้าไปแล้วครับล่อจอสกลนคร หนึ่งสี่มือแล้วขี่รถต่ำคนเกือบตายกาเอาให้ตายพร้อมครับ ได้ เอาอีกว่าครับ
อ้าวว่ามา
นายปัดพจน์ ช่างดี เสี่ยวพระองค์ท่านว่าว่าที่สู้แบบใดก็ได้องค์พระเทพ ประเภทที่ว่าสี่คน ที่มอบพระราชทานปริญญาบัตรองค์พระเทพพระรัตนราชสุดา ในหลวงรัชกาลที่สิบนายประพจน์ช่างดีแม้กระทั่งองค์ทูบีนัมเบอร์วันแม้กระทั่งองค์จุฬาภรณ์แม้กระทั่งองค์พัชรกิติยาภาเอามาต่อสู้กับผมเลยครับคดีแบบนี้ครับ